จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ เธอเพื่อทางนั้นทำเธอมองมน โอ้ เห็นเธอเสียความรู้สึก ฉันที่รักเธอกว่าทุกคน ก็เสียใจหากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง ไม่ได้เคยคิดจะแทนที่ใคร แต่ถ้าคนนั้นทำเธอทุกข์ทน โอ้ ฉันคนนี้ก็มีสิทธิ์ฉันก็รักเธออยู่ทั้งคน หมดทั้งใจหากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษา
ปล่อยทุกอย่างที่มันอยู่ในหัวคุณให้ออกมาให้หมดเลยครับรู้สึกดีขึ้นเห็นไหม
แต่ถ้ามันทำแบบนี้ได้กับทุกเรื่องมันก็ดีสิ
เอ้า ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอแหละ
จริงเหรอ
จริง
ถ้าเราทำแบบนี้ได้กับทุกๆเรื่องอะทุกอย่างมันจะคลี่คลายเหรอ
ก็ชีวิตเรานะครับคุณยอด เราก็เลือกเส้นทางของเราเองสิใช่ไหม
เธอจะจับมือฉันแบบนี้ไปตลอดใช่ไหม
ผมจะไม่ตอบแล้วกันนะครับ ว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ผมจะทำให้คุณดู
แล้วไม่ว่าฉันจะทำเรื่องแย่ๆมาแค่ไหน เธอจะไม่ปล่อยมือไปจากฉัน เธอจะคอยรับฟังฉัน เธอจะคอยช่วยฉันใช่ไหม
ผมบอกแล้วไงครับ ไม่ว่ายังไง ผมก็จะอยู่ที่เดิม
ฉัน คือ ฉัน เธอก็รู้นะว่าพ่อฉันเป็นยังไง
ผมไม่กลัวหรอกครับ คุณยอด ผมถามคุณหน่อย ระหว่างคุณกลับบ้านไปหาพ่อคุณ เพราะความกลัวเนี้ย กับคุณอยู่ที่นี่กับผม คุณต้องการอะไรมากกว่ากันนะ
ฉันอยากอยู่กับเธอ อยู่ให้นานที่สุด
งั้นก็ไปกันเลย
บัคกะบูอินเตอร์